ครับวันนี้เดี๋ยวเรามาทำขาไก่ตุ๋นซีอิ๊วกัน ก็ไปหาซื้อตามร้านข้าวต้มแล้วมันราคามันแพงนะ ก็เลยทำเองดู จริงๆก็ทำไม่ยาก เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เราไม่ไม่บอกวัตถุดิบนะ ก็ทำไปบอกไปละกัน ไวๆ ไปแบบไวๆ นะครับ ละลายในปากเลยครับ ครับนี่ไก่ หลักๆก็ขาไก่ ล้างซื้อมาก็ตัดเล็บทำความสะอาดให้เรียบร้อยล้างนะครับ ล้างให้สะอาด แล้วก็ตั้งน้ำให้เดือดละ เกลือใส่สักหน่อย แค่นี้เอง แล้วก็รอให้เดือดสัก สิบ สิบห้า นาทีแค่นั้น แล้วเดี๋ยวเราเอาขึ้นมาอบ นี่นะครับ ประมาณสัก สิบ นาทีเสร็จๆ ก็เดี๋ยวเราเอาขึ้น เอาไปอบกันเนี่ยเราไปน็อกน้ำสักนิดหนึ่งน็อกน้ำเย็น อันนี้ประมาณโลนึง ขาไก่ประมาณโลนึง ไปแล้วก็มาเรียง อันนี้เราจะใช้หม้ออบลมร้อนนะ ง่ายๆ เดี๋ยวเราเรียงเสร็จแล้วเดี๋ยวอบอยู่ ครับ แล้วก็เรียงเสร็จได้ประมาณนี้นะ มันก็เยอะเหมือนกัน ถ้าใช้ไอ้เตาอบขนมเนี่ย ข้อเสียมันคือมันจะอุณหภูมิมันจะ ผมว่ามันอบไม่ค่อยแห้งเหมือนกับหม้ออบลมร้อน ผมก็เลยใช้หม้ออบลมร้อนแทน อ่ะ ก็ตั้งอยู่ที่ประมาณสักร้อยแปดสิบ ประมาณ ประมาณเนี้ย อบไป แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเราดูเอา อันนี้อบ ประมาณ ร้อยแปดสิบ องศานะ อันนี้ก็อบสัก ผมตั้งไว้สักสูงสุดแล้วกันนาที ร้อยแปดสิบ องศาก็ประมาณนี้ อันนี้เราก็มาเตรียมน้ำที่จะต้มนะครับ แล้วก็น้ำธรรมดานี่แหละ ส่วนนี้เป็นเครื่องที่เราจะต้ม คือในก็บาง บางสูตรเขาก็ใช้ไม่เยอะขนาดนี้นะ แต่ว่าผมชอบ นี่เป็นความชอบส่วนตัว ก็เลยใส่ ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นขิง เป็นพริกก็ให้มันออกเผ็ดๆนิดนึง แล้วก็พริกไทย อันนี้โป๊ยกั๊ก แล้วก็อบเชยที่เพิ่มขึ้นมา ที่เขาใส่กันก็จะมีรากผักชี แล้วก็กระเทียม อย่างเงี้ย อันนี้เราจะใส่น้ำตาลกรวดด้วยนะครับ ก็ตามนี้เลย เทียมทุบ น้ำตาลกรวด พริกแห้ง ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ อันนี้เป็นความชอบ ก็ใส่ไปเลย น้ำมันก็ มีเป็นฝาเขียวนะ ก็ใส่เบื้องต้นไปสักทัพพีหนึ่งก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปปรุงรสชาติเอาทีหลัง เพราะว่า รสชาติมันเราไม่รู้มันจะเป็นยังไง ซีอิ๊วขาวนะ ก็ ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวานก็ได้ สักหน่อยนึงเพิ่มสี ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ไป ตั้งหม้อไว้ เตรียมทอดน้ำทอดทอดไก่ทอดขาไก่ เดี๋ยวเราจะเอาขาไก่มาทอดที่ที่เราอบแล้วนะ อ่านี่ขาไก่ที่เราอบไว้ก็น่าจะสักประมาณสักเกือบห้าสิบนาที ก็จริงๆอบนานอบช้าก็ขึ้นอยู่กับปริมาณนะนะ เราปริมาณขนาดนี้ก็ เดี๋ยวเราไปลองทอดดู น้ำมันเดือดแล้วแล้วก็ใส่เลย ลองกระเด็นนิดนึง มันก็จะไม่พองมากอะมันจะไม่เหมือนไม่เหมือนหนังหมูหรอกเพราะว่า หนังไก่มันค่อนข้างน้อย มันก็จะพองหน่อยๆ เนี่ยประมาณนี้ เอาขึ้นแล้วเราก็เอาใส่เลย ใส่แล้วก็ตุ๋นไปเลย เดี๋ยวเราก็ทอดจนหมดนะ เนี่ยนะมันก็จะพองๆแบบนี้นะ ใส่ไป แล้วก็ปรุงน้ำมันหอยเพิ่มเข้าไป สีมันก็จะประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวเราตุ๋นไป น้ำเนี่ยเราใส่ใส่ประมาณเกือบเกือบครึ่งหม้อแล้วเดี๋ยวเราตุ๋นไปแล้วมันก็จะค่อยๆยุบลงไปเอง โอเค นี่ครับอันนี้ตุ๋นมาได้ น่าจะสัก สี่สิบนาทีสามสิบนาทีเสร็จ เห็นไหมว่ามันเปื่อย มันย่นเลยหนังมันย่นย่นเหมือน จริงๆอันนี้ผมก็เพิ่งทำเป็นครั้งแรกนะ ลองทำดู ที่สำคัญก็คือ ต้องเอาไปต้ม ต้มเสร็จแล้วก็มาอบ คล้ายๆหมูกรอบนะครับเสร็จแล้วค่อยมาทอด ซึ่งมันจะทำให้ให้หนังมันเป็นย่นๆแบบนี้ อันนี้ผมเมื่อกี้ลองชิมดูก็เปื่อยได้แล้ว แล้วก็เดี๋ยว ปิดทิ้งไว้อย่างเงี้ย แล้วก็ให้มันแช่น้ำให้มันซับน้ำ ก็แค่นี้ก็ได้แล้ว เดี๋ยวเช้าผมจะทานอีกทีนึง แค่นี้เองก็ไม่ยากจริงๆไม่ยากอย่างที่คิด นะ ซื้อเขากินมันแพงก็ทำเองครับ ประมาณนี้เองไม่ยาก